สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้แม่ดาดีใจมากนะคะ ได้มารับค่าคอมน้องต้นอ้อเพิ่งจะเดินไปบอกตะกี้นี่เองนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ
เชิญแม่ดาข้างในเลยค่ะ นี่แม่ดาได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยรอ้บบินนี้
โอ ย
แม่ดาบอกลูกค้าหน่อยเด้อว่า อ่า เดือนนี้เรามีโปรอันนี้แม่แม่ไลฟ์สดไหม
ถ่ายคลิปค่ะยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยจ้า
อ๋อแม่ถ่ายคลิปเนาะ อ่ะมาเดี๋ยวต้นอ้อจะบอกนะคะแล้วแล้วแล้วแม่ก็คุยอีกทีนึงเนาะ
บอกเลยค่ะบอกเลยนะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นวันอ่าโปรวันที่สิบเดือนสิบเนาะ
ค่ะ
อ่า ซื้อกระชายขาวหนึ่งกระปุกนะคะ ทุกคนในราคาสองร้อยห้าสิบบาทแถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกนะจ๊ะ คุ้มไหมแม่
คุ้มค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสองร้อยห้าสิบหรือลูกค้าท่านใดอยากจะได้อ่าฟ้าทลายโจรเป็นของแถมก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ซื้อกระชายขาวหนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบแถมฟ้าทลายโจรหนึ่งกระปุกค่ะ
นะคะ เอฟ ซี ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคุ้มค่ะคุ้ม
มีเดือนนี้เท่านั้นนะคะ คือเดือนสิบนี้เท่านั้นตุลาคมเท่านั้นนะคะ สิ้นเดือนก็โปรนี้ก็หมดนะคะ
ค่ะรีบซื้อนะคะ รีบสั่งนะคะเอฟ
ค่ะ
ซี
สั่งในนามแม่ดากกอกเลยเด้
ถ้าสนใจ สั่งในนามแม่ดากกอกนะคะแม่ดาจะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อ เออ ค่ะ
แม่ดาก็จะได้มีค่าคอมนะคะ
อ่า อันนี้ค่าคอมแม่ดาเซ็นตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่รอบนี้แม่ดาก็รับค่าคอมไป
โอ้ย ดีใจมากเลยนะคะ
นะคะ โอนเข้าบัญชีแล้วเรียบร้อยนี่คือมันจะมีสลิปการโอนแล้วก็คุณนิสาเป็นคนสั่งให้นะคะ คุณนิสาบุญวัน
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณนิสาบุญวันนะคะ
ค่ะ
นามสกุลด้วยนะคะ
ไม่ค่ะ แค่นั้นแหละแม่อ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้แม่ใส่เสื้อมาดิพีทด้วยทุกคนวันนี้น่ารักมาก
ค่ะแม่ดาต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
นี่นะคะนี่ ที่สั่งในนามแม่ดากกอกนะคะแม่ดากราบขอบพระคุณอีกรอบนะคะ ที่ให้แม่ดาได้ค่าคอมนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
อืม
ถ้าสนใจนะคะซามาดี้พีทหรือว่ารูทีนแซด ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ
ที พี สกิน
ทีพีสกินนะคะ
ก็สั่งผ่านช็อปมาดิพีทได้นะคะทุกคนเนาะรีอานะคะ
ค่ะ
สินค้าทุกอย่างที่อยู่ในเครือข่ายของเราสามารถสั่งผ่านช็อปมาดิพีทได้เนาะแม่ดาก็ได้ค่าคอมเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนขอบคุณแม่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยดีใจสุดๆเลยนะนี่ได้ค่าคอมนะคะ
วันนี้แม่ไปทำอะไร
ก็จะ
อยู่ร้านบ่
ร้านอยู่ร้านเหมือนเดิม
อ๋อไม่ได้ไปไหนเนาะ
จ้ะถ้ามีกิจกรรมอะไรก็ชวนเด้อ
อืม
จะมาร่วมด้วย มันมีหลายคนอยู่วันนี้
ค่ะ เหลือเยอะอยู่
ต้นอ้อกินข้าวหรือยัง
เอ่อยังค่ะแต่ยังไม่หิวหรอก
เออเดี๋ยวไปเอาคั่วกระบอกเดี๋ยวแม่ดาคั่วกระบอกอยู่มี เอฟ ซี เหมา
อ๋อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไป
ค่ะ
ติดไฟคั่วกระบอกก่อนนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณแม่ดามากค่ะ
เอฟซี น้องต้นอ้อนี้ร้องก็ร้องเพลงก็เพราะรำก็เพราะนะคะพูดก็เพราะหัวเราะก็ยังเพราะอีกนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ ทั้งสวยทั้งน่ารักนะคะ ครบสมบูรณ์
จ้าเดี๋ยวแม่ก็จะไลฟ์ ส่งขายผ้าทับ
ไปคั่วกระบอกนะคะ
ห้าร้อยไลค์ก็จะพัก
โอ้ยกล้วยไผ่นอชะมะใหญ่ทั้งมะยาวเถอะนอ เบิ่งเนี่ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวหาไม่ได้อีกแล้วนะคะกล้วยของใครนอนี่
ว่า เอาไป
ใหญ่จริงๆสาปานกกอกบ่โอ้โห
เงินชาวปานกกอก บ่ได้อึด
สวยมากเลยกล้วยหอมทองซะด้วยเนาะ กล้วยหอมทอง ใหญ่ๆสวยๆนะคะ
ดีมาก
นี่นะคะแม่ดาต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ที่สั่งในนามช่องแม่ดากกอกนะคะกราบขอบพระคุณจริงๆค่ะ
สงสารพี่อ๋อนะเจ้าเนาะคงเป็นกำลังใจให้พี่อ๋อกันเลยนะเจ้าเนาะ
นี่ โอนเข้าบัญชีนะคะ
ค่ะสู้ๆนะคะเนาะ เราเต้นกับสิ้นนะคะเนาะ
กราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ
คิดไม่ทันนะคะทุกท่านจ๋านะคะ เราจะตั้งใจทำตัวทำ